ชุมชนบ้านเกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพร หมู่บ้านชาวประมงที่ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด เหตุเพราะปัญหาจากความเสื่อมโทรมของทรัพยากร
ที่ผมทำของเกาะพิทักษ์ให้มีเกิดการท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยเพราะความล่มสลายของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาก่อน คือคนเกาะพิทักษ์เนี่ยอาชีพหลักๆคือการประมงไง พอทำการประมงเสร็จแล้วเมื่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมันล้มตูมขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านเริ่ม ออกจากพื้นที่
เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีการท่องเที่ยวเยอะก็คือว่าที่นี่หนึ่ง มันลำบากอ่ะ เอาพูดตรงๆเมื่อก่อนผมออกเรือประมงไอ้นี่ผมไม่กล้าทำวิ่งเรือเนี่ยกลัวส่งลูกไม่เรียนไม่ทัน
มันหาปลาได้น้อยลงค่ะ รายได้มันก็หดหาย
ความล้มสลายเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาจากคนอีกตัวหนึ่งไม่รู้จักรวมกลุ่มไม่รู้จักการคิดมือยาวสาวได้สาวแล้วก็โกบโกยกัน โดยที่ใช้เครื่องมือประมงผิดหมดก็มาจากสาเหตุเรือประมงอวนลากเรือรุนทั้งหลายนะเข้าอยู่ในอ่าวหมด
เรือลำใหญ่ๆเข้ามาวางอวนล้อมแถวหน้าเกาะหรือว่าริมขอบเขตเกาะนะรวบทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ไปหมดเลย
ตอนนี้ประมงเนี่ยใช้ประมงพื้นบ้านเรือประมงพาณิชย์เราห้ามหมดไม่ให้เข้ามานะและสองอุปกรณ์ที่ทำการประมงที่ผิดกฎหมายเรายกเลิกหมด อุปกรณ์ประมงบางตัวที่ไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ทางลายเนี่ยเราก็ไม่ให้ทำกัน
อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือขยะในชุมชน
ตอนเช้ามาเลยเนี่ยเราต้องเก็บถุงพลาสติกทุกวันเลยไม่ว่าจากที่ไหนก็ไม่รู้
ใต้ถุนบ้านเมื่อก่อนในคนเกาะพิทักษ์เนี่ยมันก็ล้มสลายมาจากเรื่องขยะด้วยนะฮะขยะจริงๆนะคนเกาะพิทักษ์รับจากภายนอกประมาณ 98% นะพอขยะมาเนี่ยชาวบ้านมานั่งมองว่าตัวเองไม่ได้ทำก็เลยไม่เก็บปล่อยให้ขยะได้หมักหมมจนเน่าเหม็นหมดเราก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งคือจุลินทรีย์
จะใส่ไปในบ่อดักไขมันหรือบ่อหมัก
ฟื้นฟูน้ำเสียด้วยวิธีธรรมชาติ
ก็ไปเรียนรู้เรื่องตรงนี้เลยนะว่าทำยังไงให้ปลาเข้ามาใต้ถุนบ้านได้ทำโคลนเน่าโคลนเสียให้เป็นโคลนหมักและให้มีแพลงก์ต้นไรแดนเข้ามา โดยธรรมชาติของวงจรของสัตว์เนี่ยปลาเล็กปลาน้อยมันก็ต้องเข้ามาตามธรรมชาติที่มากินตรงนี้ใช่ไหมพอปลาเล็กปลาน้อยเข้ามาปลาใหญ่ก็ต้องตามเข้ามากินไงนั่นหลักง่ายๆนะ เราก็มีผลทดลองทำทุกเรื่องนะจากที่เราเอาทุ่นไปปล่อยแล้วตกเบ็ดกันไม่มีปลานะ หลังจากที่เราเอียงบอลไปทิ้งวันนี้2 ลูกพรุ่งนี้2 ลูกมะรืนนี้2 ลูกจะทำแบบนี้ตลอดหลังจากนั้นประมาณไม่เกิน20 วันนะไปตกปลาตรงนี้ปลาจะเข้ากินมาก พอเราเริ่มกลับอนุรักษ์ปุ๊บเนี่ยทำยังไงให้จิตใจเขาเนี่ยทำด้วยหัวใจให้ได้ไงต้องหาเครื่องมือจากตัวหนึ่งที่ถ้าการอนุรักษ์และยั่งยืนได้และชาวบ้านทุกคนเต็มใจจะทำเนี่ยคือการท่องเที่ยวไง
ก็เอาการท่องเที่ยวจับเข้ามาช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้มากยิ่งขึ้น
การท่องเที่ยวนำผู้คนภายนอกมาเยี่ยมเยือน แต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือการรักษาสภาพแวดล้อมควบคู่กันไป
ที่นี่เขาจะมีการทำน้ำจุลินทรีย์ครับ
บนบ้านเราก็จะมีแยกให้เห็นอยู่แล้วว่ามีถังขยะยังไง ของที่ว่าเราใช้มาปรุงอาหารนะส้มจี๊ดมะนาวเปลือกสับปะรดแล้วก็อาหารทะเลก็จะเป็นหัวกุ้งหัวกุ้งก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับเราเลยเราใช้วัตถุดิบพวกนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหารของเราเราก็จะเอาไปทำปุ๋ย
ทำเกือบทุกหลังนะครับ
ใส่ถังปุ๊บไม่เศษขยะเปียกใส่ใส่ใส่แล้วใช้จุลินทรีย์น้ำ EM น้ำใส่ตาม และตั้งไว้1คืนแล้วก็พาไปเท
ที่ปลูกมากที่สุดก็คือมะพร้าวก็มีผักสวนครัวค่ะ ที่เราปลูกไว้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หมดเลยค่ะ
ขุดหลุมรอบต้นไม้ใส่เลยณตอนนี้ในคนเกาะพิทักษ์พูดง่ายๆนักท่องเที่ยวหรือใครมาเที่ยวเนี่ย ถ้ากินผักบนเกาะพิทักษ์นะปลอดสารแน่นอน 1,000%
แล้วก็ใช้น้ำหมักเนี่ยค่ะ ในการที่จะบำบัดน้ำเสีย
มันเมื่อก่อนมันการหมักหมม ดินโคลนเนี่ยเหยียบย่ำลงไปแล้วมันจะมีกลิ่นขึ้นมา
ที่อยู่บริเวณใต้บ่อส้วมแล้วก็ตรงที่เราล้างจานอย่างเงี้ยเวลาเราราดน้ำลงไปเยอะๆเนี่ยน้ำมันก็จะดำๆมีกลิ่นพอเราใช้น้ำพวกนี้ไปราดมันก็จะปรับหน้าดินให้กลิ่นมันหายไปแล้วก็สภาพดินก็จะเข้ามาอยู่เหมือนเดิม
แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไม่เพียงแต่รักษาสภาพแวดล้อมควบคู่กับการท่องเที่ยว
ตัวสุดท้ายที่เราเน้นมากที่คือสังคมต้องอยู่กันให้ได้ เราอยู่ยังไงอยู่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ให้ระเบิดจากภายในให้ได้ว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยต้องทำจากใจให้ได้ก่อน
แต่ยังสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน